อันนี้เราเดินผ่าหมอกนะฮะ อันนี้เรากำลัง ถึงทางเข้าถ้ำนะฮะ
Yes.
Here we go. Wow.
Superman.
Very scary. Okay, move over just a little bit. Now you're dead center. Here we go. Wow. Oh, okay.
Yeah, thank you.
แปลงร่างด้วย
Go ahead. เอาดิ
ครอบครัว
มาเข้าถ้ำเข้าถ้ำ
เอาใครก็
ถ่ายเอามาเอากล้อง
ต้องใส่รุ้ง
Rainbow.
You take my picture?
Yeah, I do.
Oh, he's already doing it.
Yeah.
จริงด้วยอ่ะ
โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ
โอ้ยเราไม่เคยอยู่เหนือรุ้ง
นี่เราอยู่เหนือ
Okay.
รุ้งกินน้ำนะฮะ
Right.
It's the rainbow, not us.
Okay. Oh.
ถ่ายรูปถ่ายรูป
Okay, one. Oh, nice. So nice. One, two, three. One more. One, three. ลุงเยอะ เอาลุงเยอะไปก่อน
คนไม่สำคัญ ตัวตัดขอบที่นี่เลยนะ
This is
โอ้ไม่น่าเชื่อ
you probably once in your lifetime.
โอ้โห
Like
นี่เราอยู่บนเส้นรุ้งกินน้ำนะครับ โอ้โห สวยสุด ว้าว เคยเห็นแต่ข้างล่างขึ้นข้างบนในนี้เห็นรุ้งจากข้างบนลงข้างล่างนะครับ โอ้โห สวยจริงๆ อันนี้คือทางขึ้นมา Ice Cave นะฮะ หรือถ้ำน้ำแข็งนะฮะ ที่ออสเตรีย อันนี้เดี๋ยวเราเตรียมขึ้นกระเช้ากันนะครับ
นี่ด้วย ว้าว ไม่เห็นเลย
นี่เรากำลังขึ้น cable car โอ้มองไม่เห็นเลย
อุ้ยฟ้านี่ไงฟ้าเห็น
เห็นไหม
Yeah, the clouds are covering. เมฆมันเยอะมีแต่ก้อนเมฆเต็มหมดเลย
Oh,
You're on.
okay.
There's like 4 or 5 different
นี่เราอยู่ในเมฆครับ
Oh, the big horn, eh?
Yeah, a really big one.
เราเหนือเมฆแล้ว
Boy, we're in the clouds.
อันนี้จาก cable car ที่ขึ้นมานะฮะ เราจะต้องเดินอีก
อ๋อแล้วถ่าย
เราเดินอีก 20 นาทีนะฮะ แอบดูหน่อย มีไฟลุกจริงๆด้วย มันมีเตาผิงข้างบนด้วย
ได้แล้วแม่มีสองคู่เลย
โหเย็นมากเลย
ดับไปแล้วอ่ะไฟอ่ะ
ไม่ดับไปแล้วไม่เป็นไรเอาคืนเลยเอาคืนไม่ต้องถือหรอก
ดับไปแล้วอ่ะ ลองไหมอ่ะ ลองดิ
โอ้สวยมาก แต่ว่าเราถึงวันที่เราต้องมา
เหมือนไอ้นี่เลย
เดินดูน้ำแข็งแล้วหรอ
เหมือนแมงกะพรุนเลย
อยากได้ความป้าแบบว่า สวยๆอ่ะ
สวยไหม เหมือนแมงกะพรุนเลย โอ้ดูดิสวยมากเลย โอ้โหสุด
ป้าตัวไอเคกี่บาทอ่ะ
หืม
ตัวไอเคกี่บาท
ไม่รู้ว่าไม่รู้ โคตรสวย แล้วคุณถ่ายรูปตรงนี้ดิเนี่ยเห็นปะเนี่ยถ่ายบังเสานี่สวยมากเลยนะ
สองเสาไหนวะ